สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ เมื่อกี้นี้คุณได้เห็น insert กันไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เราจะเล่าถึงอะไร กับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy Tab S9 ซึ่งเราใช้มันไปแล้ว 1 ปีนะครับ พบว่ามันก็มีเรื่องให้เล่าหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกัน มันดีอย่างไร และตอนนี้มันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่ากับแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้วที่ทรงพลังอยู่นะครับพร้อมแล้วเรามารับชมได้เลยครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นจุดเด่นที่สุดนะครับของ Samsung Galaxy Tab S9 นะครับ อันนี้เป็น Tab S9 ธรรมดา 5G นะครับ รุ่นใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่านี่คือแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งที่แม้ว่าจะเปิดตัวมาก็ตั้งแต่สิงหาคมปี 2023 แล้วนะครับ มันก็ยังมีความดีงามอยู่ตรงที่สเปคของมันนะครับ โดยปัจจุบันนั้นราคานะครับคุณสามารถหาซื้อได้นะครับ ประมาณช่วง 20,000 ต้นๆนะครับ ทางออนไลน์ และว่าถ้าเป็นทางหน้าร้านทั่วไปนะครับ คุณจะเห็นอยู่ที่ 23,900 ถึง 24,900 ขึ้นอยู่กับความจุนะครับ ก็เรียกได้ว่าราคาของมันนั้นนะลงมาพอสมควรทำให้มันจับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าจับต้องจนผมอิจฉาไปเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเราใช้มา 1 ปีเต็มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ 2 นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าหน้าจอมันเป็นแบบหน้าจอ OLED นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอที่มีความคมชัดสูงนะครับ แต่ราคาขนาดนี้กับขนาดแค่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ ผมคิดว่ามันโอเคอยู่นะครับสำหรับคนที่ มองอยู่ว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์เรื่องความบันเทิงอย่างเช่นตอนนี้คือผมเอาไปทั้งดูหนังและก็พิมพ์ทำงานได้นะครับ ก็เรียกว่าเอามาแบบตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะครับ 3 นะครับ พูดถึงสิ่งนี้แล้วกัน S Pen ครับ S Pen ของ Samsung Galaxy Tab S9 นะครับ จะมาพร้อมกับฟีเจอร์นั้น Gen Gesture แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานทั่วไปได้หมดเลยนะครับ โดยปากกาตัวนี้มีความแม่นยำสูงที่ 4,096 ระดับ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มครับ มันให้มาในกล่องครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีก ตัวแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่มาแบบครบครันทั้งด้านการใช้งานนะครับแต่ปากกานั้นมีความแม่นยำสูงนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นเอกสาร หรือจะแก้ไขอะไรแบบนี้ได้ แถมชี้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถชี้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ AI
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจนะครับ เช่น Circle to Search ก็สามารถที่จะวงและค้นหาว่าวัตถุนั้นคืออะไร สามารถใช้กดแปลภาษาหรือว่าจะหาเพลงได้ 2นะครับคือการสรุปหรือแปลเว็บนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเห็นว่าเอ้ยในเว็บนี้ต้องการให้มันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็สามารถที่จะสรุปได้โดยใช้ผ่านโปรแกรมชื่อว่า Samsung Internet ครับ มันสามารถที่จะทำงานได้แบบนี้เลย และที่สำคัญครับ อ่านภาษาไทยได้ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เว็บไหนนะครับ สามารถที่จะสรุปให้คุณได้ อีกอันนึงคือ Gemini ครับ Gemini นั้นก็สามารถที่จะถามตอบ แล้วก็ระบบสามารถประมวลผลได้ด้วยความเร็วสูงทำให้คุณสามารถที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดี และยังสามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์ที่ล้ำหน้าอย่าง Gemini Live ครับถามตอบสามารถถามได้ทันทีเลย นอกจากนี้ยังมี Photo Edit ครับ ยังสามารถที่จะแก้ไขภาพสมมุติว่าเราถ่ายแล้วติดคนเข้ามา เราต้องการที่จะลบคนออกไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวัตถุภาพอื่นๆ อย่างเช่นการวาดการ์ตูนหรือลักษณะอื่นๆ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ นี่ก็คือฟังก์ชันของ Galaxy AI นั่นเองครับ
แต่ว่าเท่าที่ภาพรวมในการทำงานของผมนะครับ ผมลองใช้งานทั้งตัวของ Word Excel นะครับ และพ่วงกับอุปกรณ์เสริมอย่างตัวนี้นะครับ คือแน่นอนว่าผมมีคีย์บอร์ด ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์งานได้อย่างคล่องตัวมาก ๆ เลยทีเดียว และอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องบอกไว้เลยนะครับว่า Samsung Galaxy Tab S9 นั้นนะเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของระบบการชาร์จครับ ซึ่งมันจะรองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ แล้วก็ในราคาแบบนี้นะครับ คุณได้ลำโพง 4 จุดนี่นะครับนี่แบบนี้นะครับลำโพง 4 จุดคือด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการฟังเสียงนั้นน่ะจะมีคุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ก็คู่แข่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับ อย่าง iPad Air นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ ว่าพอเป็นราคาแบบนี้เนี่ย คุณก็เทียบกันเลยนะครับว่ารักใครชอบใครกับขนาด 11 นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ถ้า iPad นั้นอ่ะก็จะได้สัดส่วนของหน้าจอนั้นอ่ะจะไม่ได้วายอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นทรงที่แคบมาหน่อย แล้วก็ส่วนตั้งขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นั่นเองครับ ทีนี้สำหรับจุดสังเกตที่ผมเจอนะครับ ก็แน่นอนครับว่าพอมันออกมาประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ ก็จะทำให้ขุมพลังนั้นนะอาจจะดูด้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังดีกว่าแท็บเล็ตหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในตลาดนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของความแรงนั้นนะสามารถที่ตอบโจทย์ในของ multitasking ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับในตัวของชิปเซตที่เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับ อาจจะ ด้อยกว่าตัวของ 8 Gen 3 นะครับ ที่จะประหยัดพลังงานกว่ารุ่นอื่นนะครับ รุ่นที่เป็นตัวใหม่ๆแล้วอะไรนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในเรื่องของการอัปเดตนะครับ ตัวนี้รองรับอัปเดต 4 ปีครับ เรียกว่ามันผ่านมาครึ่งทางแล้ว แต่ว่า Security Patch ยังคง 5 ปีนะครับนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานผมคิดว่ายังใช้งานได้ต่อเนื่อง สิ่งที่อาจจะกลัวเนี่ยคือ 128 กิกคือความจำของมันที่ในช่วงแรกๆที่เราใช้มาเนี่ย 128 กิกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรากลัวไม่พอจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตอนนี้ Samsung นั้นก็มี 256 กิกนะครับ เป็นแรม 12 ด้วยนะครับ ให้เลือกด้วยเช่นเดียวกัน ราคาแบบนี้นะครับ ก็คือแค่เพิ่มเงินอีก 3,000 บาทจากตัวนี้ ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคนที่มองหาแท็บเล็ตที่เรียกได้ว่า ต้องการตอบโจทย์ในการพกพาอย่างมากๆเลยทีเดียวครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆของ Samsung Galaxy Tab S9 ธรรมดาตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะว่าพอมันออกมาแค่ 2 ปีเนี่ย มันก็จะเหลือเวลาอัปเดตอีกประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ 2 ปีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าคุณงามความดีนะครับของตัวนี้ก็คือ 1 ปากกาให้มานะครับ 2 อุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ยังหาง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ร่วมกับตัวของ Samsung Galaxy Tab S9 FE ได้นะและในเรื่องของราคาครับที่ทำให้คุณจับต้องได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในช่วงประมาณ 20,000 ต้นๆ เท่านั้นเองครับ คุณก็สามารถที่จะได้แท็บเล็ตที่เรียกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานได้อย่างดีแล้วนะครับ และแถมมีรุ่น 256 กิกให้เลือกในล็อตหลังด้วยถือว่าน่าสนใจนะครับ อย่างไรก็ตามครับ คนที่มองว่านี่คือแท็บเล็ตที่อยากจะพกพาแทนโน้ตบุ๊กที่มีขนาดที่เล็ก นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งที่ผมคิดว่าผมก็ยังแนะนำให้คุณเลือกซื้ออยู่นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับของ iPad แล้วครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงเนี่ย ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า iPad นั้นราคาสูงกว่า แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มานั่นก็คือประสิทธิภาพที่ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็บอกเป็นข้อมูล information ไว้นะฮะ แต่ถ้าคุณใช้งานต้องการความยืดหยุ่นสูง ผมคิดว่า Samsung ก็ยังเป็นคำตอบที่ดีอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับสำหรับในเรื่องของการ Review แบบ long term ของในตัว Samsung Galaxy Tab S9 ตัวนี้ครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ